อ่าครับผมก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกๆท่านด้วยนะผมวันนี้เราอยู่กับ Battle Heart นะครับผม วันนี้เรามาอยู่ใน อี พี ที่เราจะฆ่าบอสกันแล้วนะครับผมกับแผนที่ที่เท่าไหร่เอ่ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูแผนที่ที่แผนที่เท่าไหร่เลยมากี่แผนที่แล้วนะครับผมอ่าหนึ่ง สองแผนที่ที่สามแล้วนะครับผมไปดูครับว่า ด่านสุดท้ายนี้จะเป็นบอสหรือเปล่าและเป็นบอสตัวอะไรนะครับผม เชิญไปชมกันเลย ต้องขออภัยด้วยนะครับผมที่ไม่ได้แปลภาษาอังกฤษให้ฟังนะครับผม อ่าเดี๋ยวในแผนที่ที่สี่ เดี๋ยวผมจะมาแปลให้ฟังด้วยนะครับผม อ่ามีกระตุกเล็กน้อยนะครับผม เฮ้ยนี่มันตัวอะไรวะเฮ้ย คิดว่าไม่เล็กแล้วมั้งเนี่ยกระตุกขนาดนี้นะครับผม เฮ้ยเฮ้ยอะไรก็ได้แต่อย่าทำ อย่าทำร้ายตัว damage กู มีอะไรใส่เข้าไปให้หมดครับผม เฮ้ยถือกว่า ใส่เกราะให้แทงด้วยครับผมโอ้โห เฮ้ยอะไรทำอะไรทำอะไร โอ้โหระเบิดครับผม อ๋อมันเก็บสะสมพลังเราแล้วก็เอาไประเบิดนะครับผม แทงไม่ต้องกลัว เออ ทำอะไรได้ปะเนี่ย ธนูนะครับธนูมือฉมังเราต้องยิงครับผม เออเผาหน้ามันนะครับผม เฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ หลังเจ็บนะครับผม เฮ้ยใจเย็น จะตายเอานะครับผม มีอะไรบ้าง ใส่เข้าไปที่ skill อะไรจะตายยากถึกเหลือเกินนะครับผม อ่าที่มันกระตุกเนี่ยน่าจะเป็นเพราะว่าผมอ่า อัดคลิปไปด้วยนะครับผม ทำให้มันกระตุกนะครับผม ค่อนข้างเสียอารมณ์อยู่พอสมควรนะครับผมเนี่ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ยเฮ้ย เยอะแยะวุ่นวายเต็มไปหมดนะครับผม ช่วยเหลือตัวเองหน่อยนะครับผมแทงเราจะแย่แล้วนะครับผม โอ้โห มาอย่างนี้นี่เศร้าใจเลย อือ มีอะไรใส่ให้หมดอือ อืออืออ่ะ เฮ้ยช่วยกันทำ damage หน่อยเว้ยเฮ้ย อ่ะแทงเอาเกาะไป ไอ้นี่มันเสกลูกน้องมาทำไมเว้ยเฮ้ยนี่ไงครับผมมีอะไรเรายัดเข้าไปครับผม รอฮิวหมูขึ้นมาฮิวนะผม ไอ้นี่ทำไมชักกระตุกกระตุกอะ เออ เวรกรรมนะครับผม โอ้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 อะไรเอ่ยนะครับผม หมอเดินไปหามันดิหมอ นี่ไงหมอทำ damage ช่วยนะผม รับเกาะไปแทง ยิงครับผมนี่ skill มีอะไรใส่เข้าไปครับผม เออประเด็นจะมาหรือเปล่า ประเด็นจะมาหรือเปล่าครับผม ประเด็นคือโอ้โหลูกน้องแม่งตีโคตรแรงอะ อะไรวะเนี่ยเฮ้ย ฮิวตัวหนึ่งตัวหนึ่งก็จะล่วงเอานะครับผม ช่วยตัวนู้น ยิงตัวนี้ครับผมยิงตัวนี้ยิงตัวนี้ เออเออ โอ้โอ้เจ็บเจ็บนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าตีอย่าตีอย่าตีธนูอย่าตีธนู มีอะไรใส่เข้าไปครับผม เผามัน ตายแล้วก็ไม่ยอมตายไอ้นี่ลุกขึ้นมาทำไมฮะ อือ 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 ให้หมอเอาช็อตด้วยนะผม ฮิวหมูสักครั้งเป็นไรเล่า โห skill แม่งรีนานชิบหายเลยนะครับผม ยิงเข้าไปเฮ้ยเฮ้ยแทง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  แทงฮิวตัวเองได้ไหมแทง แทงฮิวตัวเองเสร็จแล้วไปต่อครับผม อย่าปล่อยให้มันนาน มี skill หมู่ไหม ฮิวใส่เกาะให้ด้วยเอ้า เพื่อความถึกครับผมอ๋อ โอ้อะไรวะเฮ้ย ไล่มันออกไปนะผม เหลือสามตัว นี่ไงตัวฟรีครับผม จะฟรีเกินไปแล้วนะไอ้น้อง ตายไปหนึ่งตัวเป็นที่เรียบร้อย ช่วยกันตีบอสมันจะได้เกิด บอสมาแล้วเราก็หันกลับไปเล่นงานมันนะผม แล้วไปทุกสิ่งทุกอย่างที่ข้ามี นี่เลยครับผมอะไรก็ไม่รู้ครับบลุมตุ้มเรียบร้อยครับผมกับบอสตัวนี้โอ้โหรอบไปเจ็ดนาทีนะครับผม อ่าแล้ว อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในแผนที่ต่อไปและจะเป็นบอส ตัวอะไรนะครับผมแล้วพบกันใหม่ใน part หน้าสวัสดีครับ